สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสถิตพร ชีสกุลรุ่งเรือง ครูโรงเรียนวัดบางศาลา วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการผลิตสื่อนะคะ ที่เป็นสื่อที่มีชื่อว่า สื่อบุษบาหาคู่ค่ะ เป็นสื่อที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปนะคะ ขั้นตอนแรกเรามารู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตสื่อกันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ก็คือเครื่องเคลือบนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีแผ่นใส อุปกรณ์ในการตัดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองตัดกรรไกรคัตเตอร์ ไม้บรรทัดนะคะ ตะกร้านะคะ ดินน้ำมัน และที่สำคัญเลยนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวตะเกียบไม้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น สื่อที่เราผลิตเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นชีตนะคะ เป็นดอกไม้ที่เราใส่คำลงไปนะคะ เป็นคำที่มีการใช้สระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปนะคะ ตามหมวดหมู่ต่างๆนะคะ นี่เป็นตัวดอกไม้ ตัวต่อไปก็จะเป็นชีตนะคะ ที่เป็นชีตหัวข้อสำหรับใช้ติดกับกระถางดอกไม้ตะกร้าดอกไม้ของเรานะคะ ก็จะมีครบทุกหัวข้อเลยนะคะ ที่มีการใช้ทั้งสระที่มีการเปลี่ยนรูปเมื่อเจอตัวสะกด แล้วก็สระที่มีการลดรูปนะคะ ตามหัวข้อต่างๆ ที่เด็กๆจะเรียนกันนะคะ ขั้นตอนในการผลิตนะคะ เราก็จะนำนะคะชีตทั้งสองส่วนนี้ค่ะ มาตัดตามรูปนะคะ ตัดตามรูปให้เรียบร้อยนะคะ ตัวดอกไม้เราก็จะตัดตามรูปดอกไม้นะคะ และหลังจากนั้นเราจะนำ กระดาษที่เราตัดได้เนี่ยค่ะชีทที่เราตัดได้นะคะนำไปเคลือบด้วยแผ่นใสแล้วก็เครื่องเคลือบนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ หัวข้อนะคะก็จะเคลือบกับแผ่นใสเพื่อเพิ่มความแข็งแรงความทนทานให้กับสื่อของเรานะคะ ตัวดอกไม้เนี่ยเราจะนำไปติดกับตะเกียบไม้นะคะ หรือจะใช้วัสดุอื่นๆที่ใกล้เคียงก็ได้นะคะ ให้มีลักษณะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ติดด้วยสกอตเทปข้างหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับดอกไม้ของเรานะคะ วิธีการใช้งานนะคะสำหรับสื่อบุษบาหาคู่นะคะ เราก็จะใช้ประกอบกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ โดยนะคะ บูรณาการเข้ากันกับกิจกรรมในภาษาไทยนะคะ อาจจะคุณครูเนี่ยอาจจะแจกดอกไม้นะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีคำนะคะ สระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปแจกคละคละกันให้กับนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยจับคู่เข้ากับกระถางนะคะ หรือตะกร้าที่มีหัวข้อนะคะ สระเปลี่ยนรูปสระลดรูปให้ถูกต้องนะคะ แล้วแต่คุณครูจะดีไซน์สามารถดีไซน์ได้หลายรูปแบบ อาจจะเล่นเป็นกลุ่มหรือเล่นเป็นรายบุคคลก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการเรียนวิชาภาษาไทยให้กับนักเรียนนะคะ นี่ก็เป็นสื่อนะคะที่เป็นสื่อทำมือ สื่อผลิตกับมือนะคะ คุณครูอาจจะเปลี่ยนคำข้างในดอกไม้นี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ สามารถเอาไป adapt เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้หลายแบบนะคะ สื่อบุษบาหาคู่นะคะ ก็เป็นสื่อนะคะที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ซึ่งจะช่วยสร้างความเข้าใจนะคะ ให้กับนักเรียนถึงที่มาที่ไปของการเปลี่ยนรูปสระ แล้วก็การลดรูปสระเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เป็นสื่อทำมือนะคะที่สามารถบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย อาจจะเล่นเป็นเกม หรือนะคะ สร้างความเข้าใจในเรื่องของสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ ได้หลายรูปแบบแล้วแต่คุณครูจะดีไซน์นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนางสาวจุรีรัตน์รัตนเหม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางศาลานะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ได้ให้การสนับสนุนในการผลิตสื่อนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะในด้านการอ่านเขียนของนักเรียนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ